แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม นี่นะครับพี่น้อง แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มกัน ปลากด ปลากด เกลือ พอน้ำเดือด เอาปลากับหน่อไม้ส้มลงไปเลย ใส่เลย ครับ พอปลาสุกได้ที่ เอาผักลงครับ ปิดแก๊สเลย ผักอีตู่ลงไปเลยครับผม นี่ ปิดแก๊สเรียบร้อย พอผักอีตู่ยุบ ชิมรส เรียบร้อยครับผม แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มพร้อมเสิร์ฟ